สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube วันนี้ผมจะมาใส่ชิว Z400 ที่ได้สั่งมาจาก Shopee ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้มาในราคา 495 บาท สั่งมาจากตัวนี้เลยตัวนี้ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ตอนนี้ได้แกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่แล้วจะหน้าตาเป็นยังไง ไปประกอบกันเลยครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เราเจอปัญหาแล้วครับ รูไม่ตรง ว่ารูมันไม่ตรงครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆดูรูนะ ดูรู รูนะเห็นไหมเพื่อนๆเห็นรูไหมเห็นรูไหมรูมันไม่ตรง ผมคิดว่า <laughs> น่าจะต้องเจาะชิวนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ไปทำการวัดแล้วก็เจาะรูใหม่เรียบร้อยนะครับ จะลองใส่ดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการ ใส่ชิวให้กับเจ้า Z400 ตัวนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ ทำเพื่อให้เป็นการตัดสินใจของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่สนใจอยากจะซื้อชิวนี้นะครับ ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดสามารถคอมเมนต์ติชมหรือแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ